รับสมัครให้แก๊งสามชาติก่อนเลย ใครก็ได้คนเดียวก็ได้น้องปางจะลงไหมอิมอิมจะลงไหม8 คน8 คน
แม่ตอนนี้ครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าไม่มีใครออกตัวกันเลยครับสำหรับแก๊งสามช่าของเรา ตอนนี้ผู้กล้าอาสาสมัครของเรา จึงเป็นน้องๆที่มาชมการบันทึกเทปครับแม่ต้องขอปรบมือให้ความใจกล้าจริงๆครับ
น้อง
มาเบรกมาเบรกหน่อยแล้ว
ใครก็ได้โอ้ยไม่เอาไม่เอา อีกคนนึงมารอว่ารถเขาจะเบรกได้บอกว่าเบรกที่นี่
แหมมันจูงมือเหมือนไปส่งที่โรงเรียนนะ
ตรงนี้เลยประมาณตรงนี้เลยเอานะฮะคุณฟอสแล้วแต่คุณฟอสเลยนะตั้งหลักได้ยังไงถ้ายังไม่พร้อมไปวนกี่รอบก็ได้จะตัดสินตอนที่ผ่าน8ท่านนี้นะฮะแล้วขอมาเบรกตรงนี้ไอ้ตรงเบรกนี้ไม่เกี่ยวแล้วถ้าผ่านตรงนั้นถือว่าผ่านแล้วมันผิดพลาดไปยังไงตรงนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุไป
มั่นใจมั่นใจ
เอาละครับคุณผู้ชม จับตาดูกันให้ดีครับ กับตัวแทนของทีมน้องเฟิร์สว่าจะสามารถยกล้อหลังผ่านคนที่นอนเรียงรายทั้ง 8 ไปอยู่ที่คุณโหน่งได้หรือไม่
โอเคไหมครับส่งสัญญาณนะฮะพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ พร้อมท่านผู้ชมดูดีๆนะครับพร้อมนะครับพร้อม ไปมาแล้วครับ มาแล้วครับ